สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ เช้าวันนี้นะคะ ไปกันที่อาชีวศึกษาเร่งพัฒนากำลังคนอาชีวศึกษาเพื่อตอบโจทย์ความต้องการแรงงานของประเทศ โดยร่วมมือกับบริษัทเอกชัย Distribution System จำกัด โลตัสค่ะ นายมณฑลภาคสุวรรณรองเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษาได้กล่าวว่าสำหรับความร่วมมือในครั้งนี้สอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการและตอบโจทย์สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาหรือสอศ.ที่ต้องการให้หน่วยงานทุกภาคส่วนโดยเฉพาะหน่วยงานภาคเอกชนสถานประกอบการเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดการอาชีวศึกษาระบบทวิภาคี โดยสอศ.ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการจัดการอาชีวศึกษาระบบทวิภาคีจึงได้ส่งเสริมและพัฒนาองค์ความรู้ให้กับนักศึกษาและบุคลากรของสถานศึกษาให้มีศักยภาพในการทำงานและถ่ายทอดความรู้ในการจัดการเรียนการสอนด้านเทคโนโลยีต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินกิจการของบริษัทเพื่อผลิตและพัฒนากำลังคนให้สอดคล้องกับความต้องการของภาคอุตสาหกรรม มุ่งเน้นให้ผู้เรียนได้รับความรู้ทักษะและประสบการณ์จริงจากสถานประกอบการซึ่งภายในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก บริษัทจะรับนักศึกษาเข้าฝึกประสบการณ์วิชาชีพประมาณ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน คนในสาขาวิชาคหกรรมธุรกิจค้าปลีกการตลาดบริหารธุรกิจคอมพิวเตอร์ธุรกิจและสาขาอื่นที่เกี่ยวข้องจากสถานศึกษาอาชีวศึกษาทั่วประเทศ ทางด้านนางสาวออนวรันศรีวลีพันธ์ผู้อำนวยการฝ่ายทรัพยากรบุคคลกลางเอเชียบริษัทเอกชัย Distribution System จำกัดโลตัสได้กล่าวว่า ในการร่วมมือครั้งนี้ไม่เพียงแต่เป็นการเปิดโอกาสให้น้องๆนักศึกษาได้เรียนรู้และได้รับประสบการณ์จากการปฏิบัติงานจริงในองค์กรค้าปลีกที่ทันสมัยเท่านั้นแต่ยังเป็นโอกาสที่ทีมงานโลตัสเองยังได้ร่วมงานกับเยาวชนรุ่นใหม่เพื่อพัฒนาการในการบริการของเราให้ดียิ่งขึ้นไป ยิ่งกว่านั้นความร่วมมือนี้จะช่วยยกระดับมาตรฐานศึกษาของประเทศไทยในการผลิตบุคลากรที่มีคุณภาพตรงตามความต้องการของตลาดและช่วยสนับสนุนให้เกิดโอกาสในการว่าจ้างบุคลากรเข้าทำงานหลังสำเร็จการศึกษาให้มีรายได้และอาชีพรองรับสอดคล้องกับค่านิยมสามประโยชน์ ของเครือเจริญโภคภัณฑ์ในการสร้างประโยชน์ให้กับประเทศชาติสังคมและบริษัทต่อไปค่ะ